สวัสดีค่ะ พ่อคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่อง่าม ชมชื่น คุณพ่อคำพันธุ์ ตุลากัน คลิปนี้ก็จะมาดูสาธิตการมัดฮวงตะกร้าเด้อค่ะเด้อ เป็น EP ที่ 360 ค่ะ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ คุณพ่ออายุ 87 ปีแล้วค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ การจักสานตะกร้าค่ะ ตะกร้างามๆ ค่ะพี่น้อง ฝีมือคุณพ่อคำพันธุ์ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง สวยค่ะ การมัดฮวงตะกร้าค่ะพี่น้อง มัดแต่ละข้างใช้เวลาประมาณ 3 นาทีค่ะ EP ที่ 360 นะคะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าค่ะ ของคุณพ่อง่าม ชมชื่นค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นคุณพ่อคำพันธุ์ ตุลากันนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงแบบบ้านๆ เฮานี่แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษาค่ะ แล้วก็วิถีแบบบ้านๆ เฮา บ้านนอกเฮานี่แหละค่ะ การจักสานตะกร้าภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ EP ที่ 360 ค่ะ นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ เก็บส้นตอกค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ